ผมจะเป็นคนที่ออกค้นหา ฟิล์มหนัง 16 มม ของมิตร ชัยบัญชา แล้วก็ดาราหลายๆคนที่เราชอบอ่ะหนังในดวงใจของเราเนี่ยมาทำ
ได้มาช่วยให้หนังฟื้นชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ได้ดูหนังไทยเก่าๆนะคะได้ดูหนังมิตรชัยบัญชาสมัยก่อนๆเนี่ยค่ะก็เลยเกิดความ อยากที่อยากจะดูหนังมิตรชัยบัญชามากยิ่งขึ้น จนมาติดตามพวกพี่เขานะคะที่พวกพี่ทุกคนก็ไปหาฟิล์มหาหนังอะไรของหนังเก่ามา ก็เลยพยายามที่จะเข้ามาในกลุ่มนะคะมาขอพวกพี่เขาอยู่ในกลุ่มแล้วก็มาติดตามแล้วก็ไปร่วมหาฟิล์มกับพวกพี่เขาจนในที่สุดก็ได้มาร่วมพากย์หนังมาฟื้นชีวิตหนังไทยเก่าๆ
เราก็มากราบขอพรจากท่านให้ ทุกอย่างที่เราทำไปเนี่ยมันราบรื่น
มีความชื่นชอบ ในเรื่องของผลงานของพ่อมิตร แล้วก็วันนี้เป็นวันครบรอบ 51 ปีนะคะของคุณพ่อมิตร แล้วก็ได้มาไหว้กับเพื่อนๆในชมรมภาพยนตร์นะคะ มีความรู้สึกภาคภูมิใจดีใจที่ได้มารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
นี่คือคุณพินิจสุทธิเนตรท่านพาผมไปแบกหุ่นคุณมิตรชัยบัญชา ชื่นใจครับกาละครั้งหนึ่งได้แบกพระเอกสุดที่รัก มิตรชัยบัญชา เช้าตรู่วันที่ 8ยายน้ำกับประสุสองแม่ลูกก็มาที่วัดแคนางเลิงครับ ส่วนนี้ก็ป้าแตงครับ เป็นแม่ยายน้ำเหมือนกัน ส่วนนี้ดิฉันเองค่ะป้าเทพผู้เล่าให้ฟังและส่วนนี้ก็เบบีสาวสวยของเรา สวัสดีจ้า ของแจกจากเบบีครับ รูปภาพของมิตรชัยบัญชา ขวัญใจของหลายๆ คนทั้งประเทศไทย จากนั้นก็เข้าสู่พิธีเซ่นไหว้ครบรอบการจากไป 51 ปีของท่านมิตรชัยบัญชา คนเสื้อสีฟ้านี่ก็คือพี่อับดุลนะเขามาฟังฉันเล่าเรื่องการที่ฉันได้แบกพระเอกมิตรชัยบัญชา พี่ดุลนี่ก็ชอบมิตรชัยบัญชาเหมือนกัน แต่ว่าเสียงของเขาเหมือนสมบัติเมธานี จากนั้นเราสามป้าก็มาไหว้ขอพรจากท่าน เพราะปีนี้เราได้พากย์หนังของท่านสองเรื่องให้ชมฟรีทาง YouTube เรื่องยอดคนจริงกับสุริยาที่รัก ท่านใดสนใจก็เข้าไปชมได้เลยนะครับ เป็นประจำทุกปีแล้วครับ เช้าวันที่ 8 ทุกคนก็จะมารวมตัวกันที่วัดแคนางเลิง พี่หนุ่ยก็มาพี่วุฒิก็เห็น แกล้งโฉบเข้าไปแอบฟัง ทุกคนก็คุยกันแต่เรื่องมิตรชัยบัญชา ชอบอย่างนั้นหล่ออย่างนี้ ที่วิหารของหลวงพ่อบารมี ก็จะมีรูปปั้นของมิตรชัยบัญชาตั้งอยู่เป็นประจำ แฟนๆของมิตรชัยบัญชาหลังจากกราบไหว้อัฐิแล้ว ก็จะมากราบไหว้รูปปั้นที่นี่ ตัวพระเทพเองก็แวะเวียนมาบ่อยๆเพื่อกราบไหว้ขอพร ขอสองตัว <laughs> ท่านนี้เฮเหลียงครับปกติแล้วจะมีของฝากแต่วันนี้ไม่มีต้องคนนี้สิสองมือเลยน้องจาจาที่น่ารักนี่คือหลักฐานว่าทุกคนต่างรักมิตรชัยบัญชา นี่ก็ปะสุครับสงสัยจะซ้อมรำแก้บนไปบนอะไรไว้ล่ะเนี่ย 10 โมงเช้าครับเวลาทำการเซ่นไหว้ระหว่างที่ผอ.เขตยังไม่มาทุกคนก็พูดคุยกันถึงเรื่องหนังเก่าอย่างพี่สุนันท์นี่ท่านก็เดินทางมาจากแม่สอด ส่วนท่านที่ใส่เสื้อสีฟ้าเดี๋ยวผมจะบอกว่าท่านเป็นใครส่วนน้องสาวๆกลุ่มนี้ก็มาจากโรงหนังเฉลิมกรุงครับก็จะมาไหว้กันเป็นประจำทุกปี เฉลยครับชายหนุ่มเสื้อฟ้าที่ใครๆก็ขอถ่ายรูปเธอคือคุณต้นครับเป็นลูกชายของพระเอกมิตรชัยบัญชาซึ่งเป็นลูกชายคนเดียวจริงๆส่วนสาวน้อยเสื้อสีส้มก็คือพี่แต๋วแฟนพันธุ์แท้ของมิตรชัยบัญชาซึ่งมาเป็นประจำทุกปีจากนั้นก็ถ่ายรูปหมู่ต้องทยอยกันถ่ายเพราะว่าสถานที่แคบไปนิดนึง นี่ก็พี่โต๊ะพันธมิตรครับซึ่งท่านก็จะมาไหว้เป็นประจำทุกปี จากนั้นพวกเรากับพี่โต๊ะก็เดินทางไปที่อ่าวดงตาลจังหวัดชลบุรีเพื่อไปไหว้ศาลมิตรชัยบัญชาซึ่งเป็นสถานที่เกิดเหตุเมื่อ51ปีที่แล้ว นี่คือศาลเดิมเมื่อ51ปีที่แล้วซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุที่ท่านประสบอุบัติเหตุตกเครื่องบินเสียชีวิตระหว่างถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องอินทรีทอง และนี่ก็คือศาลมิตรชัยบัญชาในปัจจุบัน การเวลาเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง51ปีไปแล้วแต่ที่ไม่เปลี่ยนแปลงเลยก็คือพวกเรายังคิดถึงและรักมิตรชัยบัญชาอยู่เสมอ ถึงแล้วครับศาลมิตรชัยบัญชาท่านแรกก็คือผอ.นุโตโผใหญ่ของเรานี่ก็คือพี่โตะพันธมิตรเริ่มแล้วนะจ๊ะพิธีจุดธูปโดยประเทศเอง ส่วนฉันก็เป็นครั้งแรกนะเนี่ยที่ได้มาที่ศาลมิตรชัยบัญชา ลงรถมาฉันก็นึกว่าเป็นทุ่งเพราะเคยเห็นรูปอยู่ว่าเป็นทุ่งตกใจมีแต่โรงแรมมีแต่คอนโด การเวลาเปลี่ยนแปลงทุกอย่างแต่เปลี่ยนความรักของเราที่มีต่อมิตรชัยบัญชาไม่ได้ทุกคนต่างกราบไหว้ด้วยความระลึกถึงการมาครั้งนี้คุณทรงพลให้การต้อนรับขับสู้อย่างดี คุณทรงพลก็ยืนอยู่ข้างๆป้านั่นแหละค่ะ นี่ก็คือแหม่มชาวฝรั่งซึ่งเป็นเพื่อนของคุณทรงพล แหม่มก็สนใจความเป็นมาของมิตรชัยบัญชาพระเอกขวัญใจของเรา พอรู้ว่าพวกเรามาแหม่มก็มาเซ่นไหว้กับพวกเราด้วย จากนั้นก็ขอถ่ายรูปพวกเราบอกว่าจะเอาไปลงหนังสือ
ลอตเตอรี่นะฉันจะมาร้องเพลงฟังให้จบ เมื่อสมัยเด็กๆเราก็เป็นแฟนหนังเราก็ได้ยินข่าวการจากไปของท่านตอนนั้นเราก็อยู่บ้านนอกเราก็รู้สึกตกใจเสียใจ ที่พระเอกที่เราชื่นชอบท่านเสียชีวิตแล้วก็เป็นการเสียชีวิตแบบ ตกเครื่องบินตายอะไรเงี้ยภาษาชาวบ้านซึ่งมันก็น่าตกใจมากซึ่งสถานที่แห่งนี้ แต่ก่อน มันไม่ใช่ตึกราบ้านช่องมันเป็นท้องทุ่งมีต้นตาลนี่เขาเรียกว่า ดงตาลหรือยังไงเนี่ยนะแล้วก็ท่านตกจากเครื่องบิน ลงมาสู่พื้นแล้วก็เสียชีวิต นั่นคือเมื่อเหตุการณ์เมื่อ50 กว่าปีที่แล้วแต่ทุกวันนี้ เราก็มาได้ร่วมกับทีมเพื่อนๆทำให้ภาพยนตร์ 16 มม.ของท่านได้กลับมามีชีวิตอีกครั้งได้มาช่วยกันลงเสียงพากย์ทำบทพากย์ทำความสะอาดพิมพ์กับพวกลุงมนัสป้าสุป้าแตนก็ รู้สึกดีใจครับ
ปลื้มใจนะคะที่วันนี้ที่พวกเราได้มากราบไหว้ที่ศาลอามิตรตรงนี้ค่ะ แล้วก็คือตัวเองอ่ะตอนที่อามิตรเสียชีวิตอ่ะยังเด็กมาก แล้วก็แต่ได้ชมผลงานตอนที่เรา ได้มาสะสมของพวกนี้แล้วก็ได้มาดูหนัง ไม่นึกเลยว่าพวกเราจะได้มาพากย์หนัง แล้วก็มาฟื้นชีวิตให้หนังไทยมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งทั้งๆที่หนังพวกนี้มันตายไปคือถ้าไม่มีพวกเรา นำกลับมาพากย์ใหม่ มันก็จะไม่มีวันนี้อะค่ะ
ก็ขอบอกตรงๆนะคะวันนี้มีความปลื้มแล้วก็ ดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้มาชลบุรีนะคะเรามาไหว้ศาลมิตรที่ชลบุรีกันคือตั้งนานแล้วนะคะตั้งแต่เด็กๆแล้วคือได้ยินคุณพ่อคุณแม่เล่าให้ฟังนะคะว่า พระเอกมิตรชัยบัญชานะคะเป็นพระเอกที่ ทำคุณงามความดีแล้วก็มีความเป็นอมตะที่มีคนรักคนชื่นชอบตลอดกาลแต่เราก็นึกหน้าไม่ออกนะคะว่าคนนั้นคือใครแล้วก็มาพอต่อมาเราได้มาชมภาพยนตร์หนังเรื่องอินทรีทองซึ่งจะมีฉากที่อมิตรเนี่ยค่ะตกเครื่องบินตกฮอนะคะ เราเสียชีวิตก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ รู้สึกเสียดายเสียใจไปกับ การสูญเสียของวงการภาพยนตร์ไทยเราด้วยนะคะแล้วก็ มาทราบว่าที่นี่ชลบุรีมีศาลของมิตรชัยบัญชานะคะได้สร้างขึ้นนะคะจากการเคารพศรัทธาในตัวคุณมิตรชัยบัญชานะคะแล้วก็ วันนี้ก็เลยตัดสินใจ อยากจะมา ทำบุญแล้วก็ไหว้ ศาลมิตรที่นี่นะคะมีความรู้สึกภูมิใจในตัวเองเราได้ทำสิ่งที่ดีที่มีประโยชน์เพื่อให้ชนรุ่นหลังนะคะลูกหลานได้ ดูหนังไทยเก่าๆนะคะว่าความเป็นมาของหนังไทยเราประเทศไทยเราอะไรหลายๆอย่างขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมมันจะอยู่ในหนังหมดเลยนะคะเราก็มีความปลื้ม <laughs> ไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้และไม่คิดว่าตัวเองจะมาถึงจุดนี้ด้วยค่ะ
ตัวดิฉันเองนะคะเป็นคนรุ่นใหม่ที่ติดตามผลงานของพ่อมิตรใช่ไหมคะก็ได้ดูผ่าน YouTube แล้วก็หนังสือต่างๆประวัติต่างๆนะคะและก็ได้ติดตามผลงานของท่านมาเป็นระยะเวลานานพอสมควรนะคะและก็ได้ทราบถึงว่าท่านได้แสดง ทั้งภาพยนตร์แอคชั่นภาพยนตร์ แสนหวานคู่กับ นางเอกนะคะ ที่เป็นคู่ขวัญนะคะอย่างคุณแม่เพชรราชวราชนะคะซึ่งเราก็ได้ติดตามมาโดยตลอดนะคะ
ตอนนี้เนี่ย มิตรชัยบัญชา และเป็นผู้ที่มีชื่อเสียง แล้วก็เป็นผู้ที่มีคุณูปการต่อภาพยนตร์ไทยนะแล้วก็เรารู้จักท่านมาตั้งแต่ แรกๆเลยเราทุกคนต้องรู้จักถ้าเกิดในยุค 25 ประมาณก่อน 251 2505 ไปแล้วเนี่ยก็ต้องรู้จักครับ แล้วก็ผมเองก็เป็นแฟนของมิตรชัยบัญชาคนหนึ่งนะก็เสียใจมากที่ได้ทราบข่าวว่าท่านมาเสียชีวิตที่นี่ ตอนนั้นผมยังแค่เรียนอยู่แค่มศ3ก็ยังไม่ทราบรายละเอียดอะไรมากมายจนกระทั่งผมมาซื้อบ้านอยู่ที่นี่เพิ่งมาทราบว่าตรงนี้เป็นจุดที่ มิตรชัยบัญชาได้มาเสียชีวิตครับ ก็ถือโอกาสนี้มาเพื่อจะขอคารวะและก็ รำลึกถึง 51 ปีแห่งการจากไปของท่านครับ ผมรู้สึก มีความ ภูมิใจ แล้วก็มีความปลาบปลื้ม การทำงานของทีมที่ สืบค้นหาฟิล์มภาพยนตร์ไทย ยุค 16 มม ของมิตรชัยบัญชาของคุณมนัสกิ่งจันทร์เป็นอย่างมาก ที่ได้มีความวิริยะอุตสาหะ ติดตามหาฟิล์มที่นี่ ที่ฟิล์มหนังของมิตรชัยบัญชาเนี่ยทั่วประเทศทุกจุดถ้ามีข่าวแล้วก็มีคนให้แหล่ง ก็เสาะหามาแล้วก็นำมาบูรณะ ลงเสียงใหม่ ถึงแม้ว่าจะไม่มีบทพากย์ก็ตาม แต่เก่งมากต้องยอมรับว่าเก่งมากที่สามารถอ่านปากผู้แสดงได้ แล้วก็สามารถพากย์โดยที่ไม่ต้องใช้บทพากย์และภาพที่ออกมาเสียงที่ออกมาเป็นเสียงที่ ชัดเจนนะครับ แล้วก็รวมทั้งภาพด้วย ผมคิดว่า ถ้าเราช่วยกันคนละไม้คนละมือ แล้วก็บอกแหล่ง ถ้ามีเพื่อนคนไหนที่เขาทราบแหล่งของภาพ ฟิล์มหนัง 16 มม ของมิตรชัยบัญชาในรุ่นนั้นๆเนี่ยก็ยังไงก็ขอความกรุณาช่วย ประชาช่วยแจ้งข่าวให้ทางเราทราบด้วยนะครับ แล้วเราก็จะไปติดตามสืบหามาบูรณะแล้วก็ บูรณะรวมทั้งการอนุรักษ์ให้เป็นมรดกของชาติต่อไป
So we here in Pattaya have been following this story for a long time, since last year. So we're very proud to be associated. We started last October. We did an article all about the shrine. For our readers in English and in Thai. Can still see on our website. Go to pattayatrader.com and please see this and also this year's as well, with very nice article all about our hero here who died. Thank you so much.